ขออนุญาตนะคะ ขอสอบถามเรื่องเกี่ยวกับก่อนหน้านี้ที่ได้พูดถึงเรื่องรางวัล เรื่อง อยากจะทราบว่าที่วางบนโต๊ะตรงนี้นี่คือรางวัลส่วนหนึ่งของกองทุนใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
รบกวนแนะนำตั้งแต่รางวัลอันแรกได้ไหมคะว่าได้มาได้ยังไง
จริงๆรางวัลยังมีอีกเยอะเลยนะครับในตู้อันนี้เป็นรางวัลอะไรนะปนัน
ค่ะ
ครับอันนี้คือเป็นรางวัลเกี่ยวกับในเรื่องของการจัดการคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะครับซึ่งท่านนายกนะครับในฐานะที่ท่านเป็นประธานกรรมการกองทุนนะครับท่านได้เข้าร่วมนะครับในการประเมินนะครับการรับรองคุณภาพเขาเรียกว่า EHA นะครับรับรองมาตรฐานของการจัดการของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลพระเสด็จนะครับที่มีการผ่านมาตรฐานครับผม
อื ม ค่ะ โอ้โฮ
ก็เลยกลายเป็น เครื่องการันตีนะครับในเรื่องของผลงานของที่เราได้ทำมาครับ
ค่ะ
ผลของการประเมินใช่ไหม
ส่วนอันนี้นะครับ การประสบความสำเร็จได้นะครับก็คืออยู่ที่การสร้างเครือข่ายนะครับซึ่ง ผมขออนุญาตอย่างนี้ครับว่าพอดีท่านนายกนะครับเทศมนตรีตำบลพระเสด็จเนี่ยก็คือตรงนี้เรามีจุดแข็งนะครับจุดแข็งภายในก็คือภาพลักษณ์นะครับของเทศบาลตำบลพระเสด็จของเราเนี่ยไม่ได้เป็นการ เพื่อสร้างขึ้นไม่ใช่นะครับแต่เป็นลักษณะของที่ท่านประธานกรรมการกองทุนเนี่ยโดยบุคลิกนะครับเป็นผู้นำและเป็นคนที่มีความเสียสละนะครับและมองถึงวิสัยทัศน์ในเรื่องของการจัดการสุขภาพจึงทำให้เกิดเครือข่ายนะครับเครือข่ายในการทำงานไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในหน่วยงานของราชภัฏจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับ
หรือ ทางพมจ.จังหวัดก็คือสำนักงาน พัฒนา
สังคม
สังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับก็มีการจัดทำข้อตกลงในการที่จะขับเคลื่อนการจัดการสุขภาพนะครับให้ประชาชนได้เข้าถึงและรับประโยชน์มากที่สุดนะครับ
อื ม
ได้มีการจัดทำ MOU ตกลง ร่วมมือกันนะครับจึงทำให้ประสบความสำเร็จในด้านนี้ อยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมเลยนะครับอันนะครับนี่คือบุคลิกของท่านนายกนะครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่า
ครับ
ท่านนายกเนี่ยพูดจริงทำจริงใช่ไหมคะไปทุกที่ที่ประชาชนเดือดร้อนนะคะ
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่า กองทุนเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นเงี้ยค่ะอยากให้ช่วยเล่านิดหนึ่งว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วก็มีวิธีการรับมือกับปัญหายังไงอะค่ะ
ปัญหาก็ เกิดจากความเข้าใจของคณะกรรมการบางท่านบางกลุ่มนะฮะ
ค่ะ
อาจจะไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ ตัวระเบียบหรือว่าวิธีปฏิบัติ
ค่ะ
นะครับก็อาจจะอยากจะทำโครงการนู่นนี่นั่นก็ส่งโครงการมาแล้วก็จะเอางบประมาณให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ
อื ม
วิธีการแก้ก็ทางเลขาก็คือทางปลัดอนันต์นี่ก็ได้มีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจก็คือคุยกันบ่อยๆคุยกันบ่อยขึ้น ก็ยิ่งคุยกันก็ยิ่งเข้าใจกัน ให้คณะกรรมการหรือว่าให้ กลุ่มอสมต่างๆที่ว่าเป็นหน่วยที่จะขอใช้งบประมาณเนี่ย ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวิธีการและก็ขั้นตอนในการดำเนินการ นะ อยากให้อาจารย์ทางปนันได้เสริม
ครับ ก็พอดีท่านนายกนะครับท่านนายกเทศมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นประธานกรรมการกองทุนนะครับไม่ใช่เพียงแต่ที่เราจะมีการประชุมพบปะกันอย่างนี้นะครับเป็นประจำเดือนไม่ใช่นะครับจะ มีวิธีการอีกหนึ่งก็คือการจัดส่งนะครับคณะกรรมการกองทุนนี่นะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการนะครับไปเข้ารับการอบรมซึ่งทางหลักประกันกองทุนสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมีการจัดขึ้นหรือโดยที่ท่านนายกนะครับซึ่งเป็นประธานเองก็จะเข้าร่วมด้วยเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม
นำนะครับนำข้อระเบียบหรือหลักเกณฑ์ใหม่ๆนะครับมาถ่ายทอดในการประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนเป็นประจำครับจึงทำให้เกิดการ
ค่ะ
แก้ไขปัญหานะครับในเรื่องของการเข้าใจหรือการไม่เข้าใจของผู้ที่จะขอรับการสนับสนุนนะครับให้มีความชัดืเจนและสามารถที่จะเวลาการเสนอโครงการต่างๆไม่มีการที่จะพิจารณาหลายรอบนะครับก็จะทำให้
อ ม ค่ะ
งานของเราขับเคลื่อนไปด้วยดีไม่ติดขัดปัญหาครับ
ก็คือรอบเดียวผ่านค่ะอ๋ออย่างงี้นี่เองนะคะ
ครับผม ครับ
อยากทราบว่าในอนาคตกองทุน เนี้ยจะมีการวางแผนหรือการพัฒนาเพื่อสร้างความสุขให้กับคนในชุมชนได้อย่างไรคะ
ค่ะ
คือ เรามีการ กำหนดแผนในการดำเนินการแต่ละปีนะครับแผนเนี่ยจะปรับปรุงนะครับปรับไปตามสถานการณ์แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในแต่ละ
ค่ะ
ในปัจจุบันนะในแต่ละปี
ค่ะ
การกำหนดแผนขั้นตอนเนี่ย เราจะให้ทุกกลุ่ม ตั้งแต่กลุ่ม วัยรุ่นเยาวชน กลุ่มวัยทำงานผู้ปกครองเนี่ยนะแล้วก็กลุ่ม ผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการกลุ่มผู้ด้อยโอกาส แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นโรงพยาบาลตำบลโรงเรียน นะครับฝ่ายปกครองอำเภอเงี้ยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มาช่วยกันกำหนดแผนในการดำเนินการของกองทุนว่าในปีต่อไปเราจะไปในทิศทางใดถึงจะ ถูกต้องและก็ตรงกับความต้องการของพี่น้องประชาชน อันนี้ก็เป็นการกำหนดแผนขั้นตอนในการดำเนินการในภาพรวมนะครับในรายละเอียดก็อยากจะให้ทาง
ค่ะ
ท่านเลขาได้เติมในรายละเอียด
ครับจากปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับในเรื่องของการจัดทำแผนนะครับในการจัดทำแผนบางครั้งนะครับจากปีก่อนๆหน่วยงานอื่นบางแห่งนะครับมีการจัดทำแผนโดยเป็นความต้องการของผู้ดำเนินการโครงการเองนะครับแต่สำหรับ ของกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลพระเสด็จนะครับซึ่งโดยมีท่านนายกเนี่ยครับเป็นวิสัยทัศน์ที่มีการกำหนดว่าเราต้องการอยากจะได้เป็นความต้องการของประชาชนไม่ใช่เกิดจากความต้องการของหน่วยงานเราอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม
จากเมื่อก่อนเนี่ยหน่วยงานของรัฐเนี่ยจะมีการจัดบริการให้ดังนั้นประชาชนก็มารับบริการอย่างเดียวคือรับบริการด้านเดียว หน้าเดียวอย่างเงี้ยครับไม่หน่วยงานของรัฐก็เลยไม่รับทราบปัญหาที่แท้จริงของประชาชนเลยนายกเขาก็เลยมีวิสัยทัศน์ว่าดังนั้นต้องให้ประชาชนนะครับ เข้ามาเสนอความต้องการของเขาและเราเข้าไปจัดบริการสาธารณะให้ตรง ตามความต้องการของเขาอย่างเงี้ยครับ นี่คือวิสัยทัศน์มุมมองที่ท่านได้มีการกำหนดเอาไว้ในเรื่องของการจัดทำแผนต่างๆที่ให้ประชาชนได้เข้ารับบริการโดยยึดนะครับประชาชนเป็นตัวตั้งครับผม
อืม อืมค่ะเรียกได้ว่าตำบลพระเสด็จเนี่ย แก้ปัญหาที่ต้นเหตุใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เข้าถึงประชาชนแล้วก็ติดตามปัญหาประชาชนได้อย่างเขาเรียกว่า เข้มงวดมากๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทำงานเพื่อประชาชนจริงๆ
ค่ะก็เรียกได้ว่ากองทุนหลักประกันสุขภาพนะคะของตำบลพระเสด็จนะคะก็ทำให้สามารถเข้าถึงประชาชนได้อย่างจริงๆแล้วก็ทำให้ประชาชนที่อยู่ในตำบลนี้เนี่ยมีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เบ้นกับขนุนก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกแล้วก็ท่านปลัดเป็นอย่างสูงนะคะที่
ครับสวัสดีครับ
ให้เกียรติมาให้ความรู้นะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างเกี่ยวกับในเรื่องของหลักประกันสุขภาพกับประชาชนเนี่ยได้อย่าง มีความรู้มากๆเลยทีเดียวนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ